ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานหัดแปลเท่านั้น แล้วก็หัดพากย์ด้วยนะ ถ้า Jirachi ทำพลาดตรงไหน ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปดูคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้จี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
ที่ร้านนั้น พอได้เห็นปิ่นปักผม ก็ทำให้นึกถึงโคยุกิขึ้นมา คุณโคยุกิครับ คือว่าผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ
เอ๊ะ
มันคือเกล็ดหิมะแรกพบ ที่ผมอยากจะมอบให้กับคุณ คุณจะชอบไหมนะ
สวยจัง ให้ฉันเหรอคะ
ครับ คือว่าผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับคุณ ก็เลย เอ๊ะ นี่เราทำให้คุณโคยุกิร้องไห้เหรอ ขอโทษนะครับ คุณโคยุกิ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
แล้วทำไมถึงร้องไห้ล่ะครับ หรือว่าไม่ชอบมัน
คือฉันรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยค่ะ ที่น้ำตามันไหลออกมา เพราะฉันดีใจค่ะ
ถ้าดีใจแล้ว ทำไมถึงร้องไห้ล่ะครับ
ค่ะ เพราะดีใจมาก ก็เลยร้องไห้ออกมาค่ะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณฮาคุจิ อะ คุณพ่อ
โอ้โห ขอบคุณนะคุจิ เหมาะกับโคยุกิมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าคนเราจะร้องไห้ก็ต่อเมื่อมีเรื่องให้เศร้าใจเท่านั้น แต่ในคืนนั้น เป็นครั้งแรกที่ผมได้ร้องไห้ออกมาอย่างมีความสุข